วัดดีครับพบกับช่องลุงเดียชาแนลนะครับผมเนาะ ไม่ทันได้เซ็ตนะครับผมเนาะพอดีเด็กๆกำลังสุกซนและก็ฝนตกหนักกับไม่ทันได้เซ็ตดี ป้านางก็เลยเอาสแลมเคี้ยวไปปิดไว้ก่อนแต่ไม่ได้ซาดนะครับผมเนาะ ยก เสานะครับรองอิฐนะครับให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันฟังดินนะครับดินมันอ่อนสบายเลยครับเด็กๆทีนี้ คนไรไม่ซาดนะ ป้านางครับ ลมมานิดนึงนะครับผมนะตะกี้ กล้องไร้เปลวนะครับผมเก็บติดนะ ลมแรงครับก่อนฝนจะตกตะกี้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ FC เด็กๆสบายดีครับ เด็กๆสบายดี นี่ถ้าเกิดว่า บ้านน้องไม่เซ็ตนะครับ โอ้ยกับผมตุลักตุเลครับใต้ต้นมะม่วงกาอยู่ในซุ้มแกนะครับ ซึ่งว่าจะเอาเป็นโดมป้าแบบนี้นะครับมันบังได้แก่ความร้อนนะครับ แต่ว่าพ้นกันไม่ได้นะครับเนี่ยครับแต่ว่าก็ค่ายคล้องกันนะครับเนี่ยเป็นโครงเนี่ยนะครับลุงเดียต้อนเอาป้าออกนะครับ แต่เด็กๆมันกันพ้นไม่ได้นะครับ กันได้แต่แดด แต่นี่บานเซ็ต ลงไปครับ ลงอกไป ตอนนี้ปะนางกันดันละงายอยู่นะครับ เพื่อหนองเน่านะแต่ซาดไอเรื่องซาดก้าวในตัวบานไม่ซาดนะครับแน่นอน นะครับดีใจครับผมบานได้เซ็ต เด็กๆได้ไม่ต้องจะนอนลำบากกันนะครับ มันมี จักรราชสเรมพื้นใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เอาไม่ทันครับ ก็เลยเอาพื้นไม่เล็กๆมาต่อไปก่อนครับ ตกเยอะเลยครับ FC ก็ประกาศพายุเข้านะครับมาลุงเดียก็ไม่ได้ดูข้าว กันนะครับผมนะว่าพายุได้เข้ากี่วันเนาะ ขอบคุณมากนะครับ FC ที่ยังติดตามและก็ให้กำลังใจกันมาตลอดครับ ขอบคุณมากๆครับ เต็มที่ครับลุงเดียบอกแล้ว เราเลี้ยงเขามากับมือนะครับผมนะ ก็สงสารก็ครับ เห็นFC ส่งยิงใหญ่มาดูแล้วครับน่ารักกับยิงใหญ่ มีผู้ด้วยครับผมมีผู้ นะครับ น้องแคนน้องแคน ไอแคน แล้วก็ ก็รู้นะครับว่าอยู่ที่ใกล้นะลุงเดียก็ไม่อยากจะนั่นตึงนะครับก็รู้ข่าวคราวนะครับผมเนาะ พูดได้คำเดียวว่าขอให้น้องทุกตัวนะครับที่ มีความสุขนะครับ ที่อยู่กับพ่อไม่แม่ไม่นะ แต่ส่วนที่เหลือที่ว่ายังอยู่กับลุงเดียก็ดูแลเต็มที่ครับผม นะครับ แก้ขัดก่อนแก้ขัดไปก่อน หยุดแล้วเนี่ย มาตุ้มเดียวแก้ขัดไปก่อน เอาไม่ทันกับผมไม่ฟรี ลมมาแล้วก็ตุ้มเลยครับผมลงเลย เดี๋ยวว่าเศร้าบานลงเดียวตอนเช้าเทปูนแห้งแล้วนะครับ
แก้ขัดแก้ขัด
แก้ขัดไปก่อน ดีใจแล้วครับตอนนี้เด็กๆรองก้าหมดแล้วนะครับผมเนาะ ไม่ให้ดินมันยุบ ไม่ให้กรงยุบลงไปติดดินนะครับ นี่ <laughs> น้ำเต็มแล้วครับ น้ำเต็มเดี๋ยวต้องเอาน้ำออกครับ พอดีลงเดียวเทต้านรากมันตอนเช้านะครับเต็มเช้า แห้งแล้วครับผมไม่น่ามีปัญหาครับอันนี้ป้านางบอกแก้ขัดไปก่อนหยุดแล้วกับพ้น มาตูมเดียวนักๆนะครับทั้งลมทั้งฝน เรียบ ดีเด็กๆไม่เปียกไม่ได้นะครับผมนะฐานนี้ก็ชื่นใจแล้วครับ นั่งมอง <laughs> นั่งมองกันตาละห้อย หมดสิทธิ์ได้เที่ยวแน่นอน ตั้งน้ำนะครับตั้งรถน้ำ ปลิวครับผม เอาไม่ทัน เอาต้องห้าสเลมมาคลุมเด็กๆก่อน เนี่ยยังจัดไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าลุงเดียก็ต่อห้องนะครับออกมานะ ก็เลยยังไม่เรียบร้อยนะครับยังเป็นก่อสร้างนะครับยังปรับสภาพที่ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ดูหลกตานิดนึงนะครับพี่ตรงนี้ปรับไม่หมดครับผม ต้นไม้ได้มาลงนะครับหนังเย็นๆนะครับสวยงาม
แต่ก็กันน้ำค้างกันอะไรได้อยู่
เย็ดแล้วครับ
กันน้ำค้างกัน
โอเค นี่ลังกงลังกานะครับ แก้ไขมุงเซ็ตนะครับ มุงเซ็ต วันนี้ครับผม โอเคครับตั้งกล้องน้องเด็กๆซีก้าแล้วก็ <laughs> กล้องลุงเดีย นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็อย่าข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆ กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เงินทองครับ แต่สุขภาพดีร่างกายดีกับห้าเมื่อไรก็ได้ครับผม ไม่ใช่ปัญหา ก็สุขภาพร่างกายดี นะครับ แต่ความดีความรักความเมตตานะครับ หายากครับ ทำมาเยอะๆครับเมื่อหาได้แล้ว กอบโกยมากๆครับนี่คือสิ่งสำคัญ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม